สองสามหมู่บ้านที่ชาวบ้านมีอาชีพเป็นพรานเสียเป็นส่วนใหญ่ จะเป็นพื้นที่ที่อยู่ตามป่าเขาลำเนาไพรและห่างไกลจากออกไปจากความเจริญ ก็เลยต้องดิ้นรนหากินเอาพอที่จะเลี้ยงตัวเองได้จากสิ่งรอบตัวที่มี นั่นก็คือสัตว์ป่าและของป่าที่มีอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว นอกจากสัตว์ป่าแล้วก็ยังหาของป่าออกไปขายในตัวเมือง ก็เพราะไม่มีอาชีพอื่นที่จะทำไปมากกว่านั้น และแม้ว่าจะต้องเสี่ยงภัยอันตรายต่างๆจากสัตว์ป่าดุร้าย แต่ชาวบ้านก็ล้วนแต่มีวิธีการเอาตัวรอดได้เป็นอย่างดี ไม่ค่อยจะมีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าล้มตายให้ได้เห็นบ่อยนัก หรือแทบจะไม่มีอีกเลยในช่วงหลังๆ ด้วยประสบการณ์ที่เรียนรู้ต่อๆกันมาจากรุ่นปู่รุ่นพ่อ นอกจากจะรู้วิธีการเอาตัวรอดแล้วก็ยังไม่กลัวด้วย สามารถที่จะทำร้ายสัตว์ป่าดุร้ายพวกนั้นกลับไปได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นช้างเสือหรือว่าหมีควายและหมูป่า ก็ถือได้ว่าเป็นสัตว์ป่าอันตราย หากว่าฆ่าได้ก็จะเอาเนื้อหนังของมันกลับมาใช้ประโยชน์ และบางอย่างก็เอากลับไปเป็นอาหารได้อีกด้วย หรือหากว่ามันบาดเจ็บก็อาจจะหนีเข้าไปตายในป่าก็มี แต่ก็เคยมีอยู่เหมือนกันที่มันเกิดความอาฆาตแค้น ตามสัญชาตญาณของสัตว์ป่าที่ต้องป้องกันตัว และย้อนกลับมาฆ่าชาวบ้านตายไปอีกหลายคนกว่าจะฆ่ามันได้ในที่สุด และครั้งหนึ่งมันเคยเกิดขึ้นในช่วงสมัยที่ตามั่นแกยังเป็นหนุ่มอยู่ แม้จะเคยเข้าป่ามาตั้งแต่ช่วงยังเป็นวัยรุ่นมาอย่างโชกโชนกับพ่อของแกเอง แต่ก็ยังไม่มีประสบการณ์มากมายนักในตอนนั้น ฝีมือในการใช้อาวุธหรือแม้แต่วิชาอาคมที่ต้องใช้ในการเอาตัวรอด ก็ยังฝึกฝนและเรียนรู้ได้ไม่มากนัก ทั้งที่พ่อของแกก็เป็นพรานเก่าที่ถือว่าเป็นจอมขมังเวทคนหนึ่งในถิ่นนั้น มีเรื่องเกิดขึ้นก็ด้วยว่ามีพรานในหมู่บ้านละแวกเดียวกันนั้นเข้าป่าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าเหมือนที่เคยทำเป็นประจำ แต่กลับไปเจอเข้ากับเสือลายพลาดก่อนเข้า ซึ่งพรานผู้นั้นก็ไม่รู้ว่ามันเป็นถิ่นที่หากินของเสือ เมื่อเจอเข้าแบบนั้นก็เอาปืนไล่ยิงเพราะเกรงว่าจะไม่มีสัตว์ป่าเข้ามาให้ล่า ไม่ได้ตั้งใจจะยิงให้มันตายเพราะไม่รู้ว่าจะฆ่ามันไปทำไม แต่กระสุนกลับพุ่งเข้าไปเฉี่ยวบริเวณใบหน้าของมันอย่างไม่ได้ตั้งใจ และเฉี่ยวถูกเขี้ยวของมันจนหักไปข้างหนึ่งทำให้มันตกใจร้องคำรามลั่นก่อนจะกระโจนหนีไปในที่สุด เขี้ยวที่หักแม้จะไม่ได้ทำให้มันบาดเจ็บมากมายอะไรนัก แต่ก็สร้างความเจ็บปวดให้ไม่น้อยเลยทีเดียวจนถึงกับได้เลือด คมเขี้ยวสำหรับสัตว์ป่าดุร้ายและนักล่าอย่างเสือนั้น มันยังเป็นอาวุธที่สำคัญมากเลยทีเดียวสำหรับล่าเหยื่อหรือแม้แต่ศัตรู เมื่อไร้คมเขี้ยวก็เหมือนว่าหมดสิ้นพิษสงและความน่าเกรงขาม หรือแม้แต่ประสิทธิภาพในการล่าเหยื่อก็ลดน้อยลงไปด้วย มันจึงทำให้ไอ้ลายนั่นเกิดความอาฆาตแค้นขึ้นมา เมื่อเจอพรานหรือว่าชาวบ้านเมื่อไรเป็นต้องล่า และล่าเหยื่อที่เป็นคน จนสร้างความหวาดกลัวไปทั่วในขณะนั้น หากว่าสัตว์ป่าดุร้ายเหมือนที่ผ่านๆมาที่เคยพบเจอกัน ก็พอจะสามารถที่จะเอาตัวเองแคล้วคลาดปลอดภัยกลับไปได้ หากแต่ว่าไอ้ลายนั้นมันกินคนเข้าไปหลายรายแล้ว จนเหมือนกับว่ามันจะกลายเป็นเสือสมิง จนไม่สามารถที่จะป้องกันตัวหรือหลบหลีกได้เหมือนแต่ก่อน เพราะแทนที่มันจะมาในร่างของเสือทั่วๆไปแต่มันกลับมาในร่างของคนและหลอกล่อเอาเหยื่อไปฆ่าและกินเอาได้อย่างง่ายดายไม่แค่นั้นคนที่รอดตายกลับมายังบอกว่ากระสุนปืนยิงมันไม่เข้าอีกด้วย ยิ่งสร้างความหวาดกลัวเข้าไปอีกเรื่องแบบนี้แม้ว่ามันจะเคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตแต่ก็นานมาจนแทบจะลืมเลือนตั้งแต่สมัยที่พ่อของตามั่นยังเป็นเด็กผู้เฒ่าผู้แก่ได้เล่าต่อๆกันมาให้ฟังว่าตอนที่มีชาวบ้านมาตั้งรกรากเป็นหมู่บ้านขึ้นมาใหม่ๆนั้นบริเวณที่ตั้งของหมู่บ้านนั้นก็เคยเป็นแหล่งที่หากินของสัตว์ป่ามาก่อน สัตว์ป่าแทบทุกชนิดยังชุกชุมอยู่ในทุกๆพื้นที่ของป่าแต่ครั้งนั้นเมื่อมีพรานฆ่าเสือสมิงนั้นตายไป ก็ไม่เคยมีปรากฏตัวให้เห็นขึ้นมาอีกเลยจนมันได้เกิดขึ้นมาอีกครั้งและยังไม่มีใครสามารถที่จะฆ่ามันได้ เพราะต่างก็ไม่รู้ว่ามันจะมาปรากฏตัวในรูปแบบไหนหรือในร่างของใครเข้ามาหลอกล่อเอาคนไปกินอีกแต่สำหรับตามั่นกับพ่อแม้จะรู้ว่าเป็นช่วงเวลาที่เสือสมิงออกอาละวาดจนมีคนตายไปหลายคน แต่พ่อก็ยังพาตามั่นเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าอย่างไม่หวั่นกลัวเมื่อพ่อไม่กลัวตามั่นแม้จะอยู่ในช่วงวัยหนุ่มก็ไม่หวั่นกลัวเช่นกันเพราะรู้ดีว่าพ่อของตนนั้นเป็นพรานที่เก่งกล้าในด้านวิชาอาคมมากกว่าใคร ช่วงเวลานั้นพ่อก็เคี่ยวเข็นให้ตามั่นฝึกฝนฝีมืออย่างหนักไม่ว่าจะเป็นการใช้อาวุธหรือแม้แต่วิชาอาคมต่างๆพร้อมกับพูดบอกว่าหากพ่อไม่อยู่แล้วจะได้เอาตัวรอดได้ไม่ต้องไปกลัวอะไรอีกมันเหมือนกับว่าจะเป็นลางบอกเหตุกับสิ่งที่พ่อพูดว่ามันจะเกิดเหตุร้ายอะไรบางอย่างขึ้นมาแต่เวลานั้นตามั่นเองก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายกับเรื่องนี้เพราะคงจะไม่มีอะไรมาทำอะไรพ่อของตนได้แน่นอนจนเรื่องเสือสมิงออกมาอาละวาดอยู่เกือบ2 เดือนก็ยังไม่มีใครที่จะสามารถตามล่ามันได้ตามั่นกับพ่อแม้จะพากันเข้าป่าล่าสัตว์อยู่เป็นประจำก็ไม่เคยพบเจอกับมันเลยแม้แต่ครั้งเดียวเมื่อผ่านไปนานชาวบ้านก็ยิ่งหวาดกลัวกันมากขึ้น เรื่องที่พากันเข้าไปหาของป่านั้นก็ไม่มีมานานหลายเดือนแล้วจะเหลือเพียงแค่พรานไม่กี่คนที่ยังเข้าไปล่าสัตว์แล้วก็ไม่เคยพบเจอกับเสือสมิงเช่นกันเหมือนว่ามันจะรู้ว่าใครควรจะพบเจอหรือไม่พบเจอเพราะพรานพวกนั้นก็ล้วนแต่เก่งกล้าวิชาอาคมไม่แพ้กัน เมื่อมันเริ่มหาล่าคนมาเป็นเหยื่อยากมากขึ้นสุดท้ายก็หันมาหาพรานที่เข้าไปล่าสัตว์ที่มีอยู่ไม่กี่คนเพราะความที่มันติดใจในรสชาติของเนื้อหนังของคนเขาแล้วก็เลยมาเจอเข้ากับตามั่นกับพ่อที่กำลังเดินทางเข้าป่าตอนนั้นตามั่นแกก็มีฝีมือก้าวหน้ามากขึ้นอย่างก้าวกระโดดด้วยความเคี่ยวเข็ญจากพ่อจนสามารถที่จะเข้าป่าไปด้วยตนเองได้แล้วแต่ก็ยังขอติดตามพ่อของตนเข้าไปอย่างเช่นเดิมและคงจะโอกาสสุดท้ายที่สองพ่อลูกจะได้เข้าป่าไปด้วยกันเพราะพ่อเริ่มแก่ชรามากแล้วแต่เหตุการณ์มันกลับไม่ได้เป็นไปอย่างที่ตามั่นคิดเพราะครั้งสุดท้ายนั้นพ่อไม่ได้เกษียณอาชีพการเป็นพรานอย่างสงบอยู่กับบ้าน หากเป็นการลาจากไปด้วยการตายจากฝีมือของไอ้ลายเสือสมิงนั่นเองขณะที่ยังหาที่มัดห้างกันไม่ได้ พ่อก็ถูกเสือสมิงที่มันพุ่งออกมาหมายจะขย่ำตามั่น แต่แกกลับเอาตัวเข้าไปขวางแทนลูกชาย จนถูกไอ้ลายนั่นมันขย่ำตายไปต่อหน้าต่อตาของตามั่น โดยที่แกไม่คิดจะสู้กับเสือสมิงนั่นเลยแม้แต่น้อย ทั้งที่สามารถจะสู้กับมันได้ เนื้อหนังที่คงกระพันกลับไม่เหนียวอย่างเช่นเคยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ส่วนตามั่นเวลานั้นก็ยังยืนตะลึงไม่คิดว่าจะเจอกับเหตุการณ์แบบนั้น แต่สุดท้ายก็ได้ชักเอามีดอาคมที่พ่อให้พกไว้พุ่งเข้าใส่ไอ้ลายนั่นอย่างลืมตัว บวกกับความโมโหที่พ่อต้องมาถูกมันฆ่าตายไปต่อหน้าต่อตา มีดอาคมปักหลังของมันเข้าไปจนมิด เสือสมิงถึงกับสะดุ้งเฮือกสะบัดสุดแรงละจากร่างของพ่อจนตามั่นกระเด็นออกไป มันหันกลับมาพุ่งเข้าใส่ตามั่นทันทีไม่ให้ตั้งตัว ค่อมล่างฝังคมเขี้ยวเข้าที่ลำคอได้ก็กระชากสุดแรง แต่คมเขี้ยวของมันไม่ได้กินเนื้อหนังของตามั่นแม้แต่น้อย โชคดีที่มีดอาคมยังอยู่ที่มือ จึงจ้วงแทงเข้าไปที่ร่างของมันสุดแรง เสือสมิงมันร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดผงะออกจากร่างของตามั่นทันที ก่อนจะทรุดฮวบลงไปนอนหายใจหืดหาดชักกระตุกอยู่ที่พื้น ก่อนจะค่อยๆเงียบลงและร่างของมันก็ค่อยๆคืนร่างมาเป็นคนได้ครึ่งล่าง อ้าปากค้างดวงตาเหลือกถลนและเป็นสีเหลืองอำพัน ในปากจะมีเขี้ยวงงออกมาข้างหนึ่งแต่อีกข้างมันหักหายไป ร่างที่เปลือยเปล่าท่อนบนเป็นคนท่อนล่างเป็นเสือโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นใคร มันยิ่งทำให้ตามั่นแปลกใจเข้าไปอีก เพราะเพิ่งจะพบเจอกับเสือสมิงจริงๆด้วยตาของตนเอง ก่อนจะโผล่เข้าไปหาร่างไร้ลมหายใจของพ่อที่นอนจมกองเลือดอยู่ เหมือนว่าพ่อจะรู้จุดจบของตัวเองดีถึงไม่ยอมป้องกันหรือสู้กับมันเลย หรือไม่ก็อาจจะสอนให้ตามั่นรู้จักที่จะเอาตัวรอด และทดสอบจิตใจเป็นครั้งสุดท้ายก็เป็นได้ หรืออะไรก็สุดแต่จะเดาจิตใจของพ่อได้เพราะแกได้ตายไปแล้วทำได้เพียงแค่หอบร่างของพ่อกลับออกไปจากป่าด้วยความโศกเศร้า หลังจากที่พ่อตายไปตามั่นแกก็ได้เป็นพรานอย่างเต็มตัว ไม่เคยอยู่ในความประมาทและระวังตัวมากขึ้น ไม่แม้แต่จะไว้ใจใครได้ง่ายๆเวลาอยู่ในป่า ผ่านมานานแกเริ่มชรามากขึ้นก็ยังไม่เลิกเป็นพราน แต่ก็ไม่เคยสอนให้ลูกหลานเป็นพรานเหมือนกับแกเลยแม้แต่คนเดียว เพราะไม่ต้องการให้ใครเข้าไปถูกสัตว์ร้ายฆ่าตายเหมือนกับพ่อของแกอีก